โอเคนะ กับ Advanced Challenge อันนี้ที่ชื่อด่านว่า No ทุกคนห้าม spoil เดี๋ยวผมจัดการเอง ไป go Quincy อย่างนั้นเหรอ Medium Deflation ลงเงินทีเดียวแล้วจบ มี Bloon Speed หนึ่งร้อยสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ Moab Speed หนึ่งร้อยสามสิบสอง Regrow Regrow แทบจะไม่มีผล Ability Cooldown Rate ว้าว อันนี้เหมือนหินหน่อยๆนะ น่าสนใจ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ Moab กับ Ceramic เอช พี เพิ่มขึ้นมาอย่างละนิดอย่างละหน่อย ไม่น่าจะมีผลอะไร เราต้องสู้กับด่าน หกสิบ ด้วย ผมว่าตัวเรือ ก็น่าสนใจจะเอาไว้กิน แต่ว่าหลังจากที่เรากินมันแล้วเนี่ย ตัวอื่นเราจะสู้ยังไง ไปดูกันก่อนแล้วกันนะ โอเค ห้าม spoil นะครับ เดี๋ยวผมถามเอง ถ้าผมไม่ไหว เดี๋ยวผมถามแบบ ช่วยด้วยครับ เดี๋ยวผมจะถามเองเลย โอเค งั้นก็เริ่มต้นที่ด่าน หกสิบเหรอ ผมชอบไว้ประมาณตรงนี้ เฮ้ย จริงๆไว้ตรง ตรงนี้แหละ โอเค ผมไม่รู้ว่า ผมจำไม่ได้ว่ามันมีพรางตัวมาหรือเปล่าไง ก็อัพเจ้าเนี่ยเป็น tier สี่ไปก่อนเลยเนาะ เอาเป็น faster อ่ะลองดูไว้ก่อน ทีละด่านก่อนก็ได้ นี่ผมสตาร์ทมาแล้วนะ วิ่งมา กินโป๊ะ อ่ะโอเค ด่านนั้นจบ ด่าน หกสิบเอ็ด โอเค หกสิบเอ็ด เจ้านี่ไม่เพียงพอ เอ้ย เพียงพอนะ โอเค ที่เหลือก็คือเรือบินตัวใหญ่ใช่ไหมล่ะ ผมปรับเป็น strong ใช่ไหม โอเค ไม่เป็นไร โอเค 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 เขาก็พอยิงได้อยู่ โอเค กด home ออกมาดีกว่า กด home ออกมาเราจะได้ไม่ต้อง ไม่ต้องแบบว่ารอด่านนั้นอีกทีหนึ่ง เรา continue กลับเข้าไปใหม่ มันจะจบด่าน หกสิบ มาเริ่มที่ด่าน หกสิบเอ็ด ทันที อือฮึ <coughs> Overdrive ก็น่าสนนะ เพราะว่าตัวที่มันหลุดออกมามันไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่เลย ตัวธรรมดาทั้งนั้นเลย ผมว่าถ้าเอาไว้สักประมาณตรงกลางตรงนี้ก็น่าจะได้อยู่นะ เพราะเดี๋ยวมันเพิ่ม range จนเขาสามารถต่อสู้ได้ ด่านนี้นี่ใช้จำนวนได้เต็มที่ อือหือ เอาวางลงไปก่อน แท็ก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 อ่ะทำไมระยะมันสั้น ระยะสั้นแค่นี้นายตีใครไม่ได้แน่ๆ อ่ะ เราก็ต้องเอาลองเพิ่มให้เขา อ่ะ ค่อยๆไปทีละด่าน อือหือ โอ้ ผมยังปรับเป็น strong อยู่ อ๋อ เสียดายจัง Tack Shooter คือมันมีปัญหาเวลาเราต่อสู้กับเรือบิน ถ้าสมมติว่าเราให้คนอื่นสู้ ให้เจ้าเครื่องบินเรือไม่ใช่ใช่สิ ให้เรือสู้เรือบินไป แล้วเราก็เอา Tack Shooter ไปไว้หลังๆก็ได้มั้ง ไม่จำเป็นต้องไว้หน้า เอาไว้หลังๆ อืม คอยเก็บตัวที่มันหลุดออกมา เฮ้ย มีเจ้านี่ แต่เจ้านี่ไม่ได้แฮะ หรือว่าเราจะเล่นเจ้านี่ จริงๆเจ้านี่ก็โอเค เงินก็เหลือแหล่ด้วย อืม แต่ไว้ก่อน จริงๆน่าสน อุ๊ย ไม่ใช่ อุ๊ย ใช้ power ได้ด้วยเหรอด่านนี้ โอ้โห ใช้ power ได้ด้วย อย่างนี้ก็เสร็จเราครับ ไม่มีปัญหา โอ้ คุณเบลฟกอร์นะครับ Super Chat มา มีคนแจ้งว่า Super Chat ไม่เห็นในไลฟ์อย่างนั้นหรอ อ๋อ คุณเบลฟกอขอบพระคุณสำหรับ Super Chat หนึ่งร้อย บาทด้วยนะครับผมเห็นนะ เห็นนะอุ๊ยจะตายแล้วครับบอส หน่อยแน่ ตายยัง ยังครับ <laughs> ต่อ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  เอาเป็น จริงๆ Super Chat มันเห็นอยู่แล้วนะ แต่ว่ามันอาจจะใช้เวลานิดนึงกว่ามันจะเด้งตรึ้งขึ้นมา อันนี้ผมกำลังดูอยู่ว่าใครที่มีความสามารถในการสู้กับตัวเล็กได้ดีที่สุด โอ้ Signal Flare น่าสน เผื่อมันอาจจะเอาตัวพลังตัวมา Signal Flare น่าจะช่วยได้ โอ้เจ้านี้ก็น่าสน แต่จริงๆมันให้เงินเยอะมากๆเลยนะ อืม มันให้เงินเยอะมากๆเลย เราเหลือตั้ง สามหมื่น กว่า เราเล่นได้เต็มที่ โอ้ อืม น่าสน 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 ลองดูดีกว่า อัพไม่ได้ถึง tier ห้า แย่จริง หลุดครับผม ไม่ กดเข้าไป แล้วก็ขออีกทีหนึ่ง คือตัวหลุดอะถ้าผมไม่คิดมากอะตัวที่ช่วยในการป้องกันตัวหลุดได้ดีๆ ก็จะมีเจ้า จริงๆ Tack Shooter ก็ใช่นะ Sniper จะช่วยได้ไหมในด่านนี้ โอ้โห ให้ tier ต่ำๆ แต่ถ้าเราสแปมสองตัวล่ะ ผมว่ามันน่าจะช่วยกันยิงตัวเล็กๆ ที่จะหนีออกไปได้ ด่านนี้ไม่จำกัดจำนวนตัวเล่นผมโอเคนะ อือหือ แล้วก็ ผมว่า Tack Shooter ก็น่าสน จริงๆ ผมอยากเห็นเมื่อกี้ปุ๊บพอวางไว้ตรงนี้ วางไว้สักตรงนี้เนี่ยแหละ หรือว่าตรงนี้ดิ ตรงนี้ดีกว่า เนาะ ตรงนี้ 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 โอเค แล้วก็ปัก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  อ่า แข็งแกร่งขึ้น ทีนี้การป้องกันของเราแข็งแกร่งขึ้นแน่นอน จริงๆอะอยากวางแอบวางเจ้านี่เข้าไปนะเนี่ย แต่ลองแค่นี้ก่อนเราป้องกันทีละนิดครับ ทีละนิดทีละหน่อยพอ โอ้ คุณคีเรเหรองั้นเหรอ โอ้โห ขอบพระคุณครับสำหรับ สี่สิบ บาทเมื่อกี้ส่งไป ยี่สิบ มันไม่ขึ้นครับ อ๋อ ขึ้นแล้วครับผมปากแย่แล้วไม่ไหวแฮะ หน่อยแน่ ยิง ฮ่าฮ่าสไนเราสามารถผ่านด่าน หกสิบเอ็ด ได้แล้วครับ ต่อไปคือด่าน หกสิบสอง sniper ช่วยได้เยอะ sniper ช่วยได้เยอะ sniper ช่วยได้เยอะ น่าจะเร่งได้นะความเร็วด่านนี้ ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ เว้ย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 โอเค ผมไม่ได้ระแวงหรือลนอะไรทั้งนั้นนะครับเฮ้ยตัวนี้เสริมเหล็ก เสริมเหล็กความน่ากลัวของมันคือตัวที่อยู่ข้างในอีกทีนึงด้วย เจ้านี่น่าจะยากอยู่ นั่นไงมีตัวพรางตัวมาจริงด้วย ถ้าพรางตัวแล้วก็ ถ้าพรางตัวแล้วก็ <laughs> ผมบอกแล้วตัวพรางตัวผมจะใช้อะไรนะ mortar ครับ จริงๆ sniper ก็ยิงได้เราไม่เห็นต้องกังวลเลย เนาะจริง sniper ก็ยิงได้ แต่ว่าเดี๋ยวเราลองใช้เจ้า แต่ถ้าเราลงเงินไปแล้วเนี่ยโหเมื่อกี้ผมไม่น่ารีบกดออกเลย โอ้ คุณอาร์คนะครับ ขอบพระคุณสำหรับ สิบ gift นะครับผม Membership อือหือแล้วก็เลยได้มอบ gift ให้กับ สิบ คนเลยทีเดียวเชียวแล้วครับ โอ้โห ขอบพระคุณสุดๆเลยครับผม บอสตุยไปยังเนี่ย ถ้า สิบ gift บอสน่าจะตุยแล้วนะ ผมลืมดู โอ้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 ทำไม sniper รอบนี้ทำไมได้ปึ๊ดโอเค ยิงปึ๊ดปึ๊ดโอเค โอเค ยิงปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดยิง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 เบิ้ลเบิ้ลเฮ้ยโอ้โอ้อ่าไม่ให้หรอก เงินอีกนิดเดียวเท่านั้นนะ ตอนนี้ member ก็จะขึ้นรัวๆเลยขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ สำหรับคุณอาร์คนะ คุณอาร์ค เอ่อไอแบล็กมิสทรีอย่างนั้นเหรอ <laughs> ผมน่าจะอ่านชื่อถูกนะ แต่ถ้าอ่านชื่อผิดบอกผมได้เลยนะ ผมจะได้แก้ไข โหขอขอบพระคุณในเรื่องของ sub มากๆเลยครับ ไม่ใช่ sub สิ member เลยด้วยซ้ำ เนาะ ผมว่าเราขาดอะไรอีกหน่อยนึงอะ ตอนนี้มันก็จะเด้ง sub มารัว mem มารัวๆเลย มันขาดอะไรอยู่หน่อยๆจริงๆ ถ้าเล่นเจ้านี่จะได้ไหมเนี่ย ให้เล่นได้แค่ตัวเดียว เอนจี้จัง จริงๆ mortar ก็น่าจะ work แต่ mortar ไม่ work หรอก ถ้าเป็นเครื่องบินล่ะ เอาก็ได้ อ่า นี่มีเงินพอ ถ้าได้แค่ tier แค่นี้แล้วก็ไม่น่าซื้อเลยอ่ะ อ่าเอาใหม่ ขอบคุณนะครับ ฮ่าตบมือให้กับผู้สนับสนุนรายใหญ่ จริงๆคุณเบลฟกอร์ครับ คุณก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะ ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยครับ Never miss ถ้าได้ Never miss มาผมว่ามันก็น่ารักเอาการอยู่นะ Never miss ตีทางตัว Never miss ตีพังตัว อีกตัวหนึ่งไปเลย Never miss ตีพังตัว โอเค เงินถือว่า เรียบร้อยอยู่ ตีมันเข้าไป ผมไม่แน่ใจว่าด่าน หกสิบสาม มันเอาตัวอะไรมา ผมจำไม่ได้ เออ แต่ว่าตอนนี้ผมใช้เงินไปหมดแล้ว คือถ้าผมยังแพ้อยู่ ผมต้อง ผมต้องรีและเริ่มใหม่เท่านั้น ถ้าผมยังแพ้อยู่นะ จะสังเกตว่าผมเอา sniper เนี่ยยิงเป็น first ด้วย อ่ะ หกสิบสาม แล้ว นี่อ๋อ ตัวเหล็ก อ๋อ กองเซรามิกแบบบ้าคลั่ง อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ด่านนี้นี่ท่าทางน่าจะยากจริง ผมไม่น่าจะชนะแล้ว ผมต้องเริ่มใหม่ ถ้าสู้กองเซรามิกเหรอ มันมีอยู่ตัวหนึ่งอะที่ผมแบบสังเกตเห็นตั้งแต่แรกแล้ว เนี่ย มันมีอยู่ตัวหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นตั้งแต่แรก น่าลอง โอเค แล้วก็ เรือแล้วกัน ถ้ามันให้เล่นเรือได้ ผมเล่นไปก็ได้ ไม่เป็นไร แต่จริงๆอะ โอเค พังตัวไม่ต้อง อือฮึ เฮ้ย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 สีเหลืองสีเหลืองเฮ้ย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 สีสีชมพูเฮ้ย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 สีชมพู มันยิงช้าไปนิดนึง งั้นก็เรารู้อยู่แล้วว่าเจ้าเนี่ยมันตีค่อนข้างดีแต่ว่ามันก็ยังขาดเรื่องบางตัวที่มันจะหลุดได้อยู่ งั้นเราต้องหาตัวที่ช่วยตีตัวอื่นๆหลังจากนั้นครับ เช่นอะไรที่แบบว่าตีตัวธรรมดาตัวเดียวๆชิวๆง่ายๆ sniper จริงๆก็ดีนะพอได้รับการ buff ของวิลเลจด้วยไง เราเขาให้เล่นสองตัวก็จัดสองตัวเลยมา วางไปก่อนสองตัว โอเคอุ้ยเงินพอดีเป๊ะ อ่ะไม่แน่นะเงินพอดีเป๊ะ อืม ฟืบป๊าบป๊าบ ป๊าบโจมตีดีมาก อะไรนะแบบนี้หกสิบสามจะจะไม่รอดอย่างนั้นเหรอ บ้าน่ะ ผมเล่นตัวนี้เพราะหกสิบสามเลยเนี่ย <laughs> จริงๆผมเล่นเจ้าเนี่ยเพราะหกสิบสามโดยเฉพาะเลยนะ แต่ก็ไม่แน่อาจจะไม่รอดจริงก็ได้แต่อาจจะรอดก็ได้ โอเคไหม ไหน เมื่อกี้กองเซรามิกมันมาแล้วนะมันโดนกระสุนนัดเดียวไปเลยครับ มาสิเซรามิกมาสิเซรามิกมา มาเลยเซรามิกมาแล้วเหรอยิงให้โดนแค่นัดเดียวเดี๋ยวมันชิ่ง โอเค <laughs> ยิงให้โดนแค่นัดเดียวเดี๋ยวมันชิ่งไปเองครับไม่มีปัญหาเลย ผมเล่นตัวนี้เพราะหกสิบสามโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้น วิลเลจได้รับชัยชนะเพราะวิลเลจครับผม แล้วใช้เงินพอดีด้วยเหลือศูนย์เป๊ะๆถือว่ายอดเยี่ยมมากเลยใช้ได้ แหลมครับผม โอ้โหได้รางวัลเป็นบานาน่าฟาร์มสายที่ผมชอบด้วยศูนย์ สอง สามครับ ดีเลย อ่ะ home กลับมาดีกว่าเจอคำตอบได้ยังไงกันแหมมันซื้อได้เงินมันมีแล้วก็โอเคด้วยแลม ผมขอสาบานเลยนะว่าผมไม่ได้ดูคำตอบจากที่ไหนมาก่อนอ่าจริงๆเรียบร้อยครับผม อืม ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ถือว่าเป็นด่านที่ไม่ได้ลำบากอะไรขนาดนั้นเพราะมันให้อิสระในการเล่นค่อนข้างเยอะครับเป็นโหมด deflation ที่วางลิงได้ไม่จำกัดให้เงิน สี่หมื่น ต่อให้มีพลังชีวิตแค่หนึ่งแต่พอเราเริ่มรู้ว่าด่านหกสิบเป็นอะไรหกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสามเป็นยังไงเนี่ยพอเราเริ่มรู้แล้วเนี่ยเราจะรู้เลยว่าตัวอะไรเหมาะสมที่สุดในการต่อสู้นั่นเอง เราก็ได้มาเป็นเจ้าตัว Village นั่นเองครับผมใช้ได้ ขอขอบพระคุณทุกคนที่ไม่ได้สปอยคำตอบมาตั้งแต่แรกนะครับ <laughs>